สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel โอ้มาแล้วครับเปิดฤดูกาล นาปีนะครับนาปีกาฬสินธุ์ วันนี้เราอยู่กับโชคทวีการช่างนะครับ อันนี้รถมาจากสุพรรณบุรีนะครับรถเสียอุรถเกี่ยวนะครับ เปิดฤดูกาล วันนี้มาทายเทื่อแรกนะครับของฤดูกาลนาปีนะครับ คันแรกเลย อ่ะเดี๋ยวคุณจะเกี่ยวได้หลายทุ่งอะไรเนี่ยนี่หลายล็อกแหละ อ้าวเรามารอดัก แถวนี้ดีกว่า นะครับ น่าจะเป็นรุ่นกลางหรือเปล่านะครับโชคทวีคันนี้เนาะ มันคันบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่าคันใหญ่เพิ่นเกี่ยวอีกอยู่ ธงหนึ่งนะครับเพิ่นมาสองคันครับกับศักดิ์สุพรรณ เท่าที่ผมเคยทายมาแต่ปีกายนะ อันนี้เป็นเทื่อแรกของปีเลยนะครับฤดูกาล นาปี67นะครับ แถวบ้านผม เอา วันนี้เรามาดูโชคทวีการช่างนะครับผม แต่ว่าพูดอยู่แก่พุ่นเดี๋ยวถ่ายเพิ่นกลับมาก่อน นี่ครับคนเกี่ยวนี่ ฝีมือขนาดนะครับนี่ รุ่นน่าจะเป็นรุ่นกลางแล้วฮะ อย่ามาหันดากมาทางนี่ดอกเว้ย โอ้ เอาแล้ว รุ่นนี้ก็น่าใส่เนาะบ่ใหญ่ปานใด นะเป็นรถเตี๋ยวรถเกี่ยวนะครับผม เสียงโบวิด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 เลย อ่ะ หามุมดีๆก่อนครับ มาสวยนะครับผมแดดก็ฮ้อนฮ้อน โอ้โห นู่นครับหกล้อจมรอแล้วนู่น หกล้อค่าแล้ว <laughs> ถ่ายรถเกี่ยวไปดึงขึ้น เอาขึ้นบ่ได้ เพิ่นไปเอาสลิงอยู่ อ่ะน่าจะเก็บ ข้างต้นไม้มานะครับ น่าจะเพิ่งจะลงงานได้2 มื้อนี้นะครับแต่ว่าผมเพิ่งจะมามื้อนี้ เปิดหัวฤดูการเกี่ยวเข่าด้วยโชคทวีการช่างนะครับผม สเปครถนี่บ่ต้องเว้าถึงนะครับเพราะว่าผมบ่ค่อยมีความรู้ด้านรถเกี่ยวนะครับ ถ่ายเพื่อความชอบเฉยๆนะครับ อาชีพหลักก็คือถ่ายรถไถกับรถไอ้10 ล้อเนาะ รถ10 ล้อรถดำไปจังซี่ เนี่ยครับมุดต้นไม้ โอ้ระวังห้างแตน <laughs> อ่ะมาดูระบบปากหน่อย ได้จังหวะพอดีเลยอยู่ข้างคันนา นี่เขาล่มสวนไล่สิ เอาเรื่อง โอ้ฝีมือเกี่ยวข้าวไม่ธรรมดาครับ เนี่ยครับ เขาว่าเฮียเลยว่ะ โอ้เกี่ยวดีขนาดครับรถเสียอุ รถคันที่มาเกี่ยวให้ผมปีที่แล้วนะครับโอ้ เขาเฮียบักหลาย นี่ครับบ่ค่อยเฮียเลยเข่าเพิ่นไหม ว้าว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  โอ้เกี่ยวข้าวฝีมือมากเลยอ่ะ โอ้ฝีมือดีฝีมือดีครับ เขาบ่เฮียเลย ปีกายเขาจะมาเกี่ยวผมโอ้เขาโลนคักโลนแน่ เขาบ่เฮียเลยครับสุดยอดเลยอ่ะ เรื่องขนาดล่มๆยังบ่เฮีย หรือว่าระบบปากได้การอยู่เนาะ มีข้าวโผล่ขึ้นมาหน่อยแล้วครับผม โอ้มาอยู่ใต้ร่มบัดตากล้อง เอาเดี๋ยวเราไปดักฝั่งนู้นดีกว่า มาครับผม เขาก็จะเต็มอุ้มแล้ว เขาล่มนี่เกี่ยวเกือบฮอดพื้นเลยนะครับ ต่อเหลือจากดินประมาณคืบนึงนี่แหละ